And roam, ruling gravity, and hey, can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
皆さんこんにちは ฮารุกิですก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผม ก็อย่างที่เห็นไปในไฮไลท์เลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Quillen roam นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็เอาไป offlane นะครับผม นี่ก็คือนี่เลย ผมเล่นเซตตามลุงศิลาเลยนะครับ แล้วก็มีลุงศิลาเป็นไอดอลในการมาเล่น Quillen roam นะครับ Quillen offlane ดิแล้วทีเนี้ยคือผมจะเล่นไอ Quillen ก็ต่อเมื่อนะครับเขาแบนฟอร์เรนเนาะซึ่งรหัสนี้ผมไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ offlane อ่ะก็เลยต้องเฮ้ยลองเล่นแบบลุงศิลาหน่อยละกันอะไรประมาณนี้แล้วแบบมัน work เว้ยเพื่อนๆดูสกอร์ผมดิแล้วผมเล่นไปแบบ เฮ้ยพอมาจับเกม ที่2ปั๊บคือแบบ มันขาด roam เพื่อนๆผมเลยแบบอ่ะงั้น Quillen roam ก็ได้ทุบก็เลยเล่นเป็น Quillen roam นะครับก็จะเป็นยังไงนะครับว่าเดินเกมยังไงอะไรยังไงก็ ไปรับชมกันในเกมนะครับผมโอ้โหตื่นเต้นเลยนะครับเกมนี้โอเคครับผม ลุย เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เราก็ไปดู rune กับ item แล้วก็พลังแฝงกันนะครับผมก็จัดตามลุงศิลาหมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าลุงศิลานี่ลุงอยู่แข็งแกร่งผมบอกเลยว่าทุกเดือนนะครับคนนี้เป็น Quillen ตลอดกาลนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่ item ก่อนนะ Quillen เอสอันนี้มันมูลาดดีกว่า นี่นะครับ เซต item นี่ผมจัดตามลุงเลยนะตอนนี้ลุงเล่นเป็นป่าหรือ off ปะ ไหนลุง นี่ลุงศิลานะครับนี่ใช้ตามอันนี้เลยนะ เซตนี้เลย พอใช้เซตนี้ปุ๊บ ก็ไปจัด rune ผมใช้เป็นนี่นะครับ rune Quillen อันนี้ ผมใช้เป็น แรม10เลยนะครับแล้วก็ Dragon 10 Assassinate 10นะครับตามนี้เลยเนาะโอเคครับผมแล้วก็นะครับ พลังแฝงก็จัดตามลุงเหมือนกันนะแนะนำนะครับ มีไหมมันถึงปะโอเคครับผมก็อันนี้เลยเนาะ แต่จะเอาแบบ นี่ก็ได้นะครับแต่ Recovery Plus ก็ดีนะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้นะครับผมโอเคปะก็ไปลุยกันในเกมเลยครับผม โอเค ดูดิโมเดลเขาปรับใหม่อย่างเท่เลยเนาะเพื่อนๆผมก็แบบ ไม่ได้เล่นบ่อยเนาะซีซั่นนี้ก็มาเห็นอะไรแบบนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับโอเคเกมนี้ก็มีอันเลนมาด้วยนะครับผมซึ่งเขาก็เล่น offlane เนาะผมก็เลยเลือก <laughs> ไม่ได้โยนนะผมไม่ได้โยนนะผมไม่ได้ตั้งใจจะโยนนะครับเกมนี้โอเค ก็มาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพ Quillen roam จะเป็นยังไงนะครับซึ่งต่อยอดมาจากลุงศิลานะครับในการเล่นเป็น Quillen offlane นะครับผมโอเคก็ ออกของ roam เลยนะครับ <laughs> กลัวเลนแย่ง <laughs> ปกติถ้าเกิดแบบ นี่เห็นไหมเขาน่าจะมาด้วยกันนะครับคิริตูโอเคครับผม ยืนกับ carry นะ โอเคครับผมก็มายืนเลนกับนี่เนาะมาเฝ้าไวโอนะครับแต่เหมือนจะไม่มีอะไรก็เนี่ยคือเราจะได้ตังค์น้อยนะครับเรา last creep ยังไง carry ก็ได้ตังค์เต็มเราก็ last ไปเลยนะครับต้นเกมช่วย creep ฟาร์มแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งไป gank ดีกว่า ซึ่งของ Quillen ที่จำเป็นแบบที่มันจะเล่นได้นะครับก็คือเราจะมีเจาะเกาะเล็กนะครับแล้วก็คีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าออกเจาะเกาะเล็กแล้วขึ้นเป็นคีก็ได้นะครับแบบนี้จะดีที่สุดนะครับโอเคไหมเล่น Quillen นะครับ แล้วผมเอา spell XQ มาด้วยนะครับผม ซึ่งลุงศิลาเนี่ยผมบอกเลยผมไปเล่นกับลุงแกนะเว้ยลุงแกจะใช้เป็นหัวร้อนนะครับ มีบางทีก็เล่นเป็น sprint เล่นเป็น flicker ด้วยนะคือลุงจะเล่นหมดเลยครับผม spell ผมบอกเลยว่า Quillen offlane ลุงนี่คือเล่นได้หมดนะครับแล้วก็เป็นคนเดียวด้วยนะครับที่เล่น Quillen เป็น offlane นะครับเท่ดีเนาะโคตรเท่อะเป็นไอดอลนะครับผมไอดอลของผมเลย อุ้ยนี่น่าจะได้ครับจอนี้ พลังแห่ง XQ ตุ้มโอ้โอ้โอ้มันยังไม่รี cooldown นะครับต้องมี ulti ก่อน ชึบ เอาโตโร่ โอ้คือเมื่อกี้เห็นเขาระเบิดพลังปะเขาจะรับ damage น้อยลงนะครับคือผมจะตีไม่เข้าผมก็เลยรอเนาะแต่เขาก็สไลด์หนีนะครับไม่เป็นไรเล่นเป็น roam นี่เราไม่จำเป็นต้องยืนแช่เลนนะครับเรามาดูดเวลกลางไป gank off เดินไปเอา object กับป่าก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เราจะได้เคลียร์เร็วๆแล้วก็มา gank นะครับนี่เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น ไวโอฉลาดอยู่นะครับดูเขาล่อเลยเสร็จโจรบอกเลย แตก <laughs> Quillen last ปะวะอุ้ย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  โอ้ยกาลีมันแรงไปปะวะ ผมบอกเลยนะครับว่ากาลี patch นี้คือมันแรงเกินแรงไปเปล่า ผมว่าแรงเกินไปอ่ะ นี่ครับ ป่าเหลือให้นะครับแต่เหลือให้ carry นะครับ <laughs> แต่ผมไม่เอาเลยไหนๆก็คือเรา assassin เนาะปล่อยให้ carry ก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าจะให้ carry ยืนคนเดียวหรือว่าแบบดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าเราเป็น roam สาย ass นะครับคอยแบบเก็บ carry เขาแทนเนาะ ในกรณีแบบป่าเราเก็บไม่ได้เงี้ยโอเคเมื่อกี้เคลียร์กลางเสร็จนะครับมา gank เลยบอกเลยว่าต้องได้นะครับ เอายอนก่อนเลยเป็นไงเห็นไหมเราไหลแล้วนะครับเรารอ เหมือนจะไม่ได้ครับก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แล้วดูผมออกของ roam <laughs> ผมออกเป็นเม็ดนางรัก <laughs> เหมือนที่พี่กิตกับพี่กายเรียกนะครับ ก็แต่ผมเรียกเป็นจิ้วจิ้วนะไอของ roam เนี่ยจิ้วจิ้ว เจ็บชิบหายเฮ้ยเหมือนจะได้นะครับเนี่ย ไปเลยแรด โอ้ ได้ไหม ไอแรดไม่ต่อยไอฮารุกะ ไม่ถอยก่อนแล้วกัน ออกมาก่อนนะ ตัวเรา burst โตโร่ไม่ตายนะครับ เกมนี้ก็น่าจะออกเป็น หน้าออกเป็นไอ้นี่นะมูลาเนาะโอ เคครับช่วยป่าฟาร์มนะ โอเคครับเก็บ object นะ เหมือนเราจะเสีย object ให้ฝั่งเขานะครับมังกรเราก็ต้องรีบมาเอา dark นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาได้2 buff เขาจะได้เปรียบเนาะ เราก็คืนความ ได้เปรียบของเราหน่อยเนาะ โอเคครับ โอ้อเลนใส่ละ คิริโตะไม่ คิริโตะ ไปแล้ว เฮ้ย <laughs> ถ้าเมื่อกี้ลากมาชิ่งผมนะผมโดน2ทีผมก็ตา <laughs> ไอยอน จำไว้เลยนะเดี๋ยวโดนบอกเลยเล็งยอนอย่างเดียวนะครับเกมนี้โอเคครับผม reset ก็เดี๋ยวไปเดินกับ offlane ก็ได้นะ เดินไปบนกับ offlane หน่อยเพื่อไป gank ไปช่วยเขานะครับเขาจะได้กดเลนได้สบายๆโอเค เฮ้ย โอ้อเลนใส่แล้วจังหวะนี้ เจ็บ เฮ้ย อุ้ยถอยเพนมา เฮ้ยโอ้โห โอเคครับ อ้าวเพนเรียบร้อยแตกสวย เอาไม่ได้นะครับเขาวิ่งเข้าป้อมไปแล้ว เมื่อกี้สานิต <laughs> วิ่งไปเซิงเลยนะครับสงสัยคิดว่าอาเลนกับผมจะบวกต่อนะแต่ไม่ไหวนะครับ damage เพนมันแรงเนาะเพื่อนๆก็รู้ ยิ่งมีของแม่ง2ทีแตกอะเกินไปมุ้ย โอเคครับไปล่าง ต้องได้ยอนแล้วปะ ฟึบ แตกครับ อุ้ยมองไม่เห็นสวย แตก ว้ายเกือบ ไปเอามังกรดีกว่าเรียบร้อยได้มังกรนะครับนี่ทีมเราได้ object ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้เราคุมโซนข้างล่างด้วยแบบมันได้นะครับ ดีอยู่นะ6 นาทีผมฆ่าไป5 kill ละ อุ้ยเพนมาชิบหายแล้วเจอกัน <laughs> ผมบอกเลยผมทิ้ง carry อ่ะถ้าเมื่อกี้ผมไปผมก็แถมนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ควรที่จะหนีนะครับผม เฮ้ยแรดเห็นย้อนแรดเห็นย้อน ฮารุกะเอาเลยไหมเอาเลยปะไป เรียบร้อยแล้ว last shot สวย <laughs> เอ้ยต้องได้แล้ว mage หุยเมื่อกี้ถ้าเกิดผมพุ่งไม่ติดขื่อนะ โอ้โหโตโร่เปิด map นะครับ นางนี่ก็เปิด sprint เลยนะวิ่งตามไม่ทันนะครับ โอ้โหหมอปลานอนเดี้ยง <laughs> นอนเดี้ยงอยู่หลังป้อมนะครับ โอเค ก็โอเคอยู่นะครับสกอร์ผมอะ สวยครับอเลนตายไหมโอ้ไม่ตายด้วยนะครับ เล่นเป็นอเลน sprint นะคนนี้ แบบมันก็ดีนะครับ แบบเวลาเติมไฟอะไรเงี้ย ผมก็เล่นนะ ตอนผมเล่น roam ผมจะเล่น spell เป็น Sprint นะครับ เดี๋ยวผมถ้าเกิดทำ roam เดี๋ยวจะทำมาให้ดูนะ ว่าอาเลน roam เล่นยังไงนะครับ โอเค อาเลนบอกเกือบตาย <laughs> โอเคครับ เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ฟาร์มอย่างเดียวนะ ลองเซิงเลยไหม อุ้ยอุ้ยนี่ roam มะเนี่ย นี่ roam มะเนี่ย แรงไปไหม เรียบร้อยนะครับ โห เมื่อกี้ไม่กด EQ ก็ตายนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มือมันไวเกิน คือถ้าเกิดเรามี EQ เนี่ย มันก็จะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าเขาตายตัวแรกเนี่ย เราจะไหลเลยนะ แล้ว damage เราจะ unlimit นะครับ ถ้าเราไหลดีๆนะฮะ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ ผมเริ่มเก็บ object ฝั่งเขาได้สบายๆแล้วนะครับ โตโร่มายืนกันหน่อยเพื่อน เอ้ย ถ้าไม่มีอะไรเราก็เก็บ object ป่าเขาเนาะ ไม่ต้องให้เขาฟาร์มนะครับ เราฟาร์มเอง เฮ้ย อาเลน ล็อกไม่โดนครับ ซุ่มเรา Quillen จะดีที่สุดก็ต่อเมื่อเข้า fight 2นะครับ นี่ผมจะขึ้นเป็นมูลาต่อไปเลยนะครับ เป็นโบกคิแล้วก็มูลานะครับ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะ โอ้โหโหโหไปแล้วครับ เพื่อนเปิดอย่างนี้ผมก็ต้องสนอง เล็งตัวเลือดน้อย อุ้ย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 ย้อนเอาอีกว้า ไม่ ย้อนแบบเวลามัน skill แบบฟิลเดอร์ซอนนี่มันผลักแล้วเนาะ ตัวล้วงก็จะล้วงยากขึ้นนะครับ ตัวที่แบบ ไม่มีกันซีซีอ่ะ ใครทำลู โอเค อุ้ย เพน อเลนเอาเพนเนี่ย โอ้โหโหโห สวย อเลนยังได้อยู่นะครับ โอเคสวยสวยสวย ไป let's go let's go น่าจะได้นะครับ ชิวๆเลย ดูผม burst นะ ปั๊บปั๊บ โอ้โห ผม burst แรงอยู่นะครับเนี่ย นี่ขนาดเป็น roam นะ damage เยอะมาก Quillen ก็คือ Quillen เนาะ มันเป็นแอดนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เข้าไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเซตเนี่ยแหละ เจาะโตโร่นะ เฮ้ย หมอปลา ไม่ หมอปลาแตกปะไม่แตกนะครับ อะต้องเข้าแล้วแหละ ต้องเข้าช่วยเพื่อนนะครับ ทางใครทางมันแล้วกุน ต้องไปช่วยเพื่อน ไม่ วิ่งไปนิดนึง อุ้ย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 หลังขาดนะนี่ หลังขาดนะนี่ เรียบร้อย <laughs> แรงไปเป้าวะ ผมว่าแรงไปนะ Quillen roam ก็โหดเหมือนกันนะนี่ สงสัยดูหมีน้อยเยอะไปหน่อยนะครับ เอา Quillen มา roam นะ ผมเปล่าโยนนะครับ เหมือนเพื่อนจะบวกบนนะครับ เราก็ดัน wave กลางเนาะ เมื่อกี้ไปเอา dark มาละ เพื่อนเอานะ ผมไม่ได้ไปเอา โอเค ถ้าจะจบก็ต้องดัน wave นะครับ เนาะจริงๆควรดัน3 wave นะ แต่ข้างล่างไม่มีใครไปดันนะครับผมก็อยากบวกเหมือนกันนะผมก็มีหัวใจเหมือนกัน นี่ผมบอกแล้วเกาะผมเกาะผม มาอเลน อเลนที่ผมยืนบอกเลยมานี่ เพื่อนๆจะได้เห็นช็อตแจ้งเกิดนะครับผมบอกเลยว่าช็อตนี้จะเป็นช็อตที่จารึกในประวัติศาสตร์นะครับ มาว่ะโอเคขายนะครับเป็นซื้อตายเกิดแล้วกันเพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะครับของ roam มาไป โอ้โหมาแล้ว อู้โคตรแรง <laughs> เฮ้ยแรงไปไหมสวยสวยสวย โอ้โห 2-5 ครับจังหวะนี้อุ้ยไปหมดเลยทีมเขา <laughs> หายหมดเลย ฮารุกิโนหนึ่งนะครับจังหวะนี้กอดอก <laughs> เอ้ยแรงไปมุ้ยอเลนนะครับเท่มากเลยนะครับคุณคิริตุถ้ายังดูอยู่ก็ ครับโหดมากเกมนี้โคตรสุดนะครับอเลนคนนี้ เรียบร้อยนะครับ GG Esport ก็ประมาณนี้นะครับ Quillen roam เนาะก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ลุงศิลานะครับแล้วก็เอาตัวแปลกๆมา roam แบบหมีน้อยนะครับหมีน้อยโซอิซี่เนาะก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับโคตรสนุกเลยเกมนี้เป็นไงเพื่อนๆ <laughs> คอม3เรื่องดีนะครับอันนี้รหัสรองเนาะโอเคครับผมก็สนุกมากๆเล่นเป็น Quillen roam ไม่คิดว่าจะเล่นได้ขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปลองแล้วแหละเอาไปล้วงอะไรอย่างนี้สบายๆนะครับ Quillen roam ก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่ถ้าเกิดเกมไหนแบบเจอพวกแม็กพวกเอลสูอย่างนี้ก็อย่าเอามานะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผมโอเคครับผมก็ โอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮารุกิด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้เนาะก็ตอนนี้ช่องฮารุกิ 36,500 sub แล้วนะก็สาธุนะครับขอให้ 40,000 ไวๆเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามทุกคนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.